เราเห็นเห็นในนั้นมีหลวงพ่อไปอยู่หลายองค์องค์ไหนเป็นองค์เก่า
คือองค์เดิมองค์เก่าที่มีตู้ตู้ครอบนั่นคือองค์เก่า
องค์เก่าที่ลงแต่ลงทองใหม่ใช่ไหมฮะ
ปั้นจากปูน ใช่ลองปิดทองใหม่คือว่าพอญาติโยมมาปิดทองแล้วเพิ่งสงกรานต์เนี่ยจะมาส่งน้ำกันทำให้
อ๋อเพราะ
น้ำมันเยอะตั้งที่ตากทำให้น้ำมันซึมเข้าไปกลัว
อ๋อ อ๋อ
ปูนมันจะเสื่อมสภาพก็เลยปิดทองแล้วทำครอบไว้ก็เลยหล่อหลงหล่อเป็นทองเหลืองมาใหม่
อ๋อ ทำครอบไว้ องค์นั้นคือองค์เดิม
องค์เดิมดั้งเดิมเลย
ทันท่านไหมฮะหรือว่าไม่ทันท่าน
ผมไม่ทัน
ฮะ
แต่ถ้าแต่ถ้า
รูปรูป
อ๋อมันรูปนั้นไม่ไม่ทันท่านเพราะว่า
ไม่ทันท่าน
หลวงพ่อพระครูเกษมธรรมมิตรเป็นคนจัดสร้างขึ้นมา
อ๋อไม่ทันท่านนะแต่ว่าเก่าที่สุดละ
ไม่ทันไม่ทัน กล่าวที่สุดเพราะหลวงพ่อพระครูเกษมธรรมวินันหลวงพ่อเผื่อนเนี่ยท่านทันท่านทันหลวงพ่อไปตอนเป็นสามเณร
อันนั้นเก่าที่สุด อืม อืม อ๋อแล้วรูปเหมือนอีกอีกอีกรูปหนึ่งเนี่ย ทันคือคือห่างกันเท่าไหร่อะฮะที่หล่อเป็นโลหะ
เอ่อโลหะที่ที่ปีสองพันห้าร้อยถ้าจำไม่ผิดน่าเป็นสองพันห้าสิบห้าตอนที่สร้างมณฑปหลังนี้แหละ
สองพันห้าร้อยสิบห้า ฮะแต่ถ้ามองถ้าเข้าไปแล้วมององค์นี้จะดูเก่ากว่า
ใช่ใช่
เพราะว่าองค์นั้นเนี่ยเป็นปูนแล้วเราก็ไปลงทองไว้แล้วก็ครอบไว้ก
ใช่ ครอบใบ็
เลยดูเป็นใหม่แต่องค์นั้นเก่ากว่า
เก่ากว่าเก่าที่สุด
อ๋อเก่าที่สุดนะฮะแล้วเราเคยมีการจัดมาแห่จัดอะไรแบบนี้ไหมฮะ
มันยกไม่ได้แล้วติด
อ๋อยกไม่ได้แล้ว
ใช่
นะฮะฮะ
ไม่มีจัดมาแห่อะไรเลย
โอ้ไม่มีจัดมาแห่อะไรนะพระอาจารย์คิดในการที่จะสร้างวัตถุมงคล นะของหลวงพ่อไปหลวงพ่อไปเนี่ยท่านดังวัตถุมงคลดังมากๆเนี่ยนะฮะเอ่อเคยมีคนในวัดมีของเก่าๆอะไรแบบนี้อยู่มั่งหรือไม่มีเลย
มันก็มีมันก็มีอยู่บ้างคือคนที่ เก่าจริงเก่าเก่าจริงๆอ่ะได้มีเก็บไว้
ครับ
แล้วก็จะให้ลูกให้หลานก็คือ
อืม
เหรียญจอบรุ่นแรก
อ๋อฮะ
เหรียญจอบรุ่นแรกจริงๆแล้วหลวงหลวงหลวงพ่อไปให้ท่านทำมาสามพิมพ์
ครับ
ก็คือเหรียญหูจอบ
ครับ
แล้วก็เหรียญรูปไข่แล้วก็เหรียญใบเสมา
อืม ครับ
หรือเขาเรียกว่าบางทีก็เรียกก้นแมงดาอย่างเงี้ยก็คือทำมาเนี่ยเหรียญจอบเนี่ยครับหลวงปู่ไปทำมาแจก
ครับ อือฮึ อือฮึ
ตรงนั้นมันช่วงสงคราม
ครับ
ก็ เหรียญจอบนี่ทำให้ผู้ชาย
ครับ
รูปไข่ทำมาผู้หญิง
ครับ
เหรียญเสมากันมาเด็ก
อืม
แล้วก็ที่ทันหลวงพ่อไปครั้งนึงคือเป็นเหรียญล้างป่าช้า
นั้นมาช้า
แต่ไม่ไม่ทันหลวงไปมรณภาพก่อน
อ๋อฮะฮะแต่เขาก็เล่นหากันแล้ว
ก็เล่นหานั่นคือรุ่นแรกที่หลวงพ่อไปทำ
อ๋อครับนะฮะแล้วเรื่องของประสบการณ์เนี่ยมีคนมาเล่าให้พระอาจารย์ฟังบ้างไหมว่าบูชาแล้วเป็นยังไงอะไร
ก็มีนะ ส่วนใหญ่จะแคล้วคลาด
อ๋อฮะ
กระทั่งที่เห็นกับตาที่เห็นกับตาเลยก็คือ ไปกฐินกับหลวงพ่อ
ครับ
แล้วรถตู้วิ่งสวนทางมาเหมือนกับตกไหลทางแล้วหักเข้ามาปุ๊บรถพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
อืม อืม
เราก็จอดโยมก็ลงไปดู
ครับ ครับ
คนขับออกมานั่งตกใจ
อืม
แขวนเหรียญหลวงพ่อไป
ครับ
อยู่
อ๋อแล้วคนที่เข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อไปที่เนี่ยฮะรูปเหมือนท่านมีใครมาขออะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จเขาเคยมาบอกเล่าอะไรไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็มาสมมติจริงๆเรื่องการงานมากกว่าเรื่องการงานแล้วก็เรื่องค้าขายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จ
การงาน อ๋อ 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 ฮะ
ยกเว้นเรื่องก็ขอ ไม่เป็นทหาร
อ๋อฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะหลวงปู่ไปชอบเป็นชอบทหาร
ชอบทหาร <laughs> ถ้าใครมาขอก็ต้องโดนน่ะ
ถ้ามาก็บต้องบอลงไปโดนทหารทุกคน
โดนทหารแน่ๆฮะเนี่ยฮะ
ใช่
วัดเราเนี่ยสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปมากี่รุ่นแล้วฮะ
ถ้าเป็นเหรียญจอบเนี่ยรับตั้งแต่หลวงพ่อไปมาคือนี่รุ่นนี้คือรุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่
รุ่นแรกคือหลวงปู่ไปเป็นคนสร้าง
ครับ
พอรุ่นที่สองเนี่ยก็คือหลวงพ่อพระครูเสมธรรมพินันท์
ครับ
หลวงพ่อเผื่อน
อืม
อดีตเจ้าวาดรูปที่ สี่เป็นผู้สร้างรุ่นปีรุ่นสองสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ ครับ ครับ
สร้างเมื่อสร้างมาเพื่อนำปัจจัยไปสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ครับอืม
ปีสามสี่
ครับ
นี่เรียกว่าจอบสอง
ครับ
พอรุ่นที่สามก็มาสร้างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
นั่นคือ รุ่นสร้างมณฑปเพราะว่าเนื่องจากมณฑปหลังเก่า
มณฑป ครับ
มันเล็กมันคับแคบเวลามีงานแล้วเนี่ยญาติโยมบิดทองมันเบียดเสียดกันก็เลยสร้างหลังใหม่ขึ้นมา
ครับ อืม
เป็นรุ่นสร้างมณฑปปีห้าห้า
ครับแล้ว
และรุ่นและรุ่นนี้ก็คือรุ่นที่สี่
ทิ้งมากี่ปีแล้วฮะ
ถ้าทิ้งจากรุ่นสามมาเนี่ยสิบสองปี
สิบสองปี
สิบสองปี
เพิ่งจะสร้างนี่
เพิ่งจะสร้างรุ่นที่สี่แต่ว่าแต่
ไอ้ที่ระหว่าง
มันก็มีระหว่างนั้นก็มีสร้างรุ่นอื่นมาเรื่อยๆนะแต่ไม่ใช่เหรียญจอบ อ่า
อ๋อระหว่างทางในระหว่างปีก็มีสร้างอยู่
ใช่ก็มี ก็มีแต่ว่าวัดกำแพงสร้างแล้วต้องมี สร้างเพื่ออะไร
ต้องมีจุดประสงค์
จุดประสงค์จะไม่สร้างพร่ำเพรื่อไม่ได้สร้างทุกปี
อ๋อ อ๋อแล้วให้อนุญาต
ไม่ใช่
ผู้คนมาจัดสร้างไหมฮะหรือว่าวัดสร้างเอง
ไม่ไม่ วัดดำเนินการเองทั้งหมด
อ๋อฮะ
วัดที่วัดจะไม่ให้ใครมาจัดสร้างทั้งสิ้น
อืม
วัดจะเป็นคนดำเนินการเอง
ดำเนินการทั้งหมดนะไม่มีนายทุนไม่ม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ี นะผู้สร้าง
ไม่มีครับ
วัดก็ดำเนินการจัดสร้าง
วัดดำเนินการเองทั้งหมด
แล้วตอนนี้ทิ้งมาหลายปีเหรียญจอบ แล้วกำหนดที่จะสร้างอีกทีปีหก
ปีหกเจ็ด
หกเจ็ด
คือ
ปีนี้ปีหก
ปีหกหก
ห้าหกหก
ปีหกอ่าปีนี้ปีหกห้า
หกห้า
เราทำพิธีเททอง
เททอง
เททองก่อน
เททองก่อนหกห้าไปปลายปี
อ่า
นะแล้วปีหกหกเราก็จะเปิดจอง
ปีหกเปิดจอง
ปีหกเจ็ดถึงจะได้รับพระ
ถึงได้รับพระ
โอ้ทำไมทิ้งระยะขนาดนั้นนะฮะ
ก็เพราะว่าการจะหล่อเหรียญมันใช้เวลามันไม่ใช่เป็นไม่ใช่เหรียญปั๊มเหรียญปั๊มแป๊บเดียวมันก็เสร็จแต่หล่อเหรียญคือเมื่อเรากำหนดจำนวนก่อน
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วถามช่างว่าทำทันไหมเสร็จเมื่อไหร่
อือฮึ อ๋อ
เราต้องกำหนดจำนวนเหรียญให้เรียบร้อย
อ๋อฮะ
พอทำรุ่นนี้สึกจะประมาณ ถ้าที่มีจำหนดจำนวนเหรียญประมาณห้าแสนกว่าเหรียญ
อ๋อฮะ
ห้าแสนกว่า
อ๋อฮะอ๋อ
ควรใช้เวลาในการทำเพราะจะต้องไปฉีดพิมพ์ฉีดอะไรอีก
อ๋อ
กว่าจะเสร็จทั้งหมด
อืม
เพราะอย่างทองคำนาคพระชุดมันต้องรอจำนวนจอง
ครับ
เราจึงจะถอดเราจึงจะเทได้
อ๋ออันนั้นรอจำนวนจอง
ใช่แต่ที่เรากำหนดไว้คือพวกมีเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองแดงทองเหลืองเนี่ยสามารถเทได้เลยเพราะมีจำนวนแน่นอน
นะ เทได้เลย อ่าฮะ
อืม
อืมเราจะได้เห็นตัวอย่างการเทเมื่อไหร่อะฮะ
วันนี้แหละ
วันนี้ก็เห็นแล้ว
วันนี้แหละ
อ๋อวันนี้เห็นแล้ว
วันนี้จะเห็นรูปแบบ
ฮะ
ครั้งแรกทั่วประเทศ
ครั้งแรกทั่วประเทศเห็นว่าตอนเอ่อเราได้มีการ มีการจัดการบวงสรวง
ใช่
พีมวลสารไปแล้ว
ไปแล้ว
นั่นแหละฮะ แล้ว
คือว่าเพราะว่าที่โยมนำนำมวลสารมาให้มันเยอะมาก
อืม
เราก็เลยต้องทำการหลอมมวลสารก่อน
อือฮะ
เพื่อให้เป็นเป็นแท่งแท่งแล้วก็มาพีวันนี้
โอ้มวลสารมันมีอะไรบ้างที่ที่สำคัญสำคัญนะฮะ
มันจะได้ มีทั้งแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นหน้าที่เราไปให้เกจิอาจารย์ทั่วประเทศ
อ่าฮะ
ได้จานแผ่นเอาไว้
ครับ
ก็จะไม่ผิดน่าจะประมาณ สองร้อยกว่าหรือว่าสามร้อยกว่านี่แหละ <laughs> จำไม่ได้
โอ้ฮะ
คือทั่วประเทศที่เราไปทั่วเราไปนะ
ทั่วประเทศนะก็เอานำมาหล่อหลอมนะฮะ
ใช่แล้วก็เหรียญที่ญาติโยมมาร่วมหล่อ
อืมอืม
เหรียญเกจิอาจารย์ที่ว่าผ่านการพุทธาภิเษกมาแล้วพระพุทธรูปก็มี
ครับ ครับ
ขันทองเหลืองเก่าอะไรเยอะแยะไปหมด
อันนี้เราสร้างทั้งหมดกี่พิมพ์อะฮะหรือพิมพ์จอบอย่างเดียวเลย
จอมจอบอย่างเดียวมีจอบเล็กจอบใหญ่
อ๋อจอบเล็กจอบใหญ่
ใช่
นะจอบเล็กนี่ขนาดประมาณ
ขนาด น่าจะประมาณ นิ้วหนึ่งมั้ง
นิ้วหนึ่ง
ไม่แน่ใจนะต้อง
สองเซน
ประมาณนั้น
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 นะจอบใหญ่ก็ก็จะมีมีขนาดปกติอ่ะที่ที่ทั่วทั่วไปอ่ะนะฮะ
ก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยใช่ขนาดปกติ ทั่วๆไป
อันนี้เราเราเราถอดพิมพ์มาจากของเดิมเลยไหมฮะหรือไง
ต่อพิมพ์มาจากของเดิมเพราะว่าในรุ่นในรุ่นนี้เนี่ย
ครับเราเราจะ
เราต้องการนำ รุ่น แบบรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรวมแล้วเป็นรุ่นสี่
อ๋ออ๋อเอาเอามารวม
มามารวมกัน
นะเอกลักษณ์นะฮะเราจะต้องต่อโค้ดต่ออะไรลงไป
อ่า ตอกตอกไอ้รุ่นหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีจุดอะไรเลย
ฮะ อ่าฮะ
พอรุ่นสองจะมีจะมีจุดอยู่บนอยู่บนศีรษะหลวงพ่อตรงขอบสามจุด
ครับ อือฮึ
พอรุ่นสามก็มี จุดรอบข้าง
อือฮึ
พอรุ่นสี่ปุ๊บก็เอาจุดสามบนไม่จุดสามจุดแล้วเป็นจุดสี่จุด
จุดสี่จุด
จุดสี่จุดมันมีความหมาย
โอ
ก็คือ้อริยสัจสี่สิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ส่วนรอบขอบรอบข้างเป็นแปดจุดก็คือมรรคมีองค์แปด
โอ้ โอ้เรามีความหมายด้วย
ต้องมีความหมาย
มีความหมายด้วยแล้ว
เวลาโยมถามว่าจุดนี้คืออะไรต้องบอกโยมได้ว่าความหมายคืออะไร
โอ้นั่นสามารถจะแยกแยกแยะได้
ใช่
นะเพราะปกติเนี่ยการสร้างย้อนยุคถ้าเราเอาของเดิมมาทั้งหมด
อืม
มันก็จะกลายเป็นของเก๊ไป
ใช่มันก็เลยต้องให้มีแตกต่างนิดนึง
ต้องให้มีแตกต่างเพราะต้องเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็จะดูได้มีความแตกต่าง
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
นะฮะเราเราเททองหล่อชนวนมวลสารวันนี้นะครับวันที่ห้าธันวาคมทำไมเลือกเอาวันนี้ฮะ
เพราะวันนี้เป็นวันดี
วันดีวันมงคล
เป็นวันมงคล
โอ้ฮะ ก็
เป็นวันเป็นวันดีเป็นวันและเป็นวันในหลวงด้วย
โอ้รัชกาลที่เก้า
รัชกาลที่เก้า
อ่าฮะก็ถือว่าเอาความเป็นมงคลนี้
ใช่
มาเป็นวันเริ่มในการเททอง
เททอง
นะพระเกจิเรานิมนต์ไว้กี่รูปอ่ะ
ทั้งหมดแปดรูป
แปดรูป
เมื่อหมดแล้วเมื่อ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์บางทีท่านติด
ครับ
ศาสนกิจ
ครับ
เมื่อวานนี้ท่านเลยมา เสกปฏิทินให้ก่อน
อ๋อท่านทำไว้ให้ก่อน
อ่าเสกปฏิทินแล้วเสก มวลสารนี้ให้ก่อน
อ๋อนำนำไว้ก่อนเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็
อ่า แล้วก็วันนี้จะมานั่งพิธีแปดรูป
แปดรูป
พระเกจิอาจารย์
นะฮะพอพอจะบอกรายนามได้ไหมฮะ
ก็มี พระราชพัฒนากรหลวงพ่อสมชาย
ครับ
วัดปริวาสกรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็มี หลวงพ่อนัท
ครับ
จังหวัดตราด
วัดเอาใหญ่
วัดอ่าวใหญ่
ครับ
หลวงพ่อบุญยิ่ง
อือฮึ
วัดอุทัยโพธาระโพโทโพธาราม
ครับ ครับ
จากเพชรบุรี
เพชรบุรี
หลวงพ่อ หลวงพ่อมาหลวงหลวงพ่อรัก
ครับอนาลโย
อนาลโย
อาหาวัดสุ
บารมี
วัดพินิจสามสิบทัศ
สามสิบ สามสิบทัศ
อืมอ่าอยุธยา
วัดวัดสุทธาวาสวิปัสสนาอยุธยา
ครับครับ
สี่และ ห้า เอ่อ อ่าหลวงพ่อสะอาด
ครับ
นครสวรรค์
โอ้
วัดเขาแก้ว
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อหลวงหลวงปู่ดมทรัพย์
อ๋อ ฮะ
วัดเวฬุวันศรีสะเกษ
เวรุวันศรีสะเกษนะฮะ
แล้วก็มีหลวงพ่อหลา
ครับ
จังหวัดชุมพรวัดดอนรวบ
โอ้จากทางใต้
แล้วก็ อ่าแล้วก็มีหลวง หลวงหลวงพ่อแป๊ะ
อ๋อวัดสว่างอารมณ์
วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
อืม ครับนะก็วันนี้ก็เสกมวลสาร
เอกมังสาร
แล้วเปิดจองเมื่อไหร่ฮะ
เปิดจองกำหนดวันแน่นอนแล้วคือวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ้าวตั้งตั้งแต่นี้ไปก็ยังไม่จองนี่ฮะ
อย่าง
เอ้าเหรอฮะ
ไปเปิดจองวันที่ยี่สิบห้า
แล้วเห็นคนว่าอยากได้เขาอยากจองกันนี่จะทำยังไงฮะ
ต้องรอต้องรอวันที่ยี่สิบห้า
รอวันที่ยี่สิบห้าใบจองจะออกอะไรจะออก
โบช่วงโบชัวทั้งใบจองออกหมด
ออกหมด
จะจองที่วัดก็ได้จองทางเพจก็ได้
ทางเพจเพจ
แต่ต้องชำระ ปัจจัยทั้งหมดเลย
โอ้ฮะรายได้เอาไปทำอะไรฮะ
รายได้ที่ได้มาก็คือเราเราจัดสร้างตรงนี้มาเพื่อสมโภชโบสถ์ครบหนึ่งร้อยปี
ครับ
และรายได้นี้เราจะไปจัดสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีใหม่สี่ชั้น
ครับ โอ้ฮะต้องใช้งบประมาณ
เพราะต้องใช้งบ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้คำนวณ
วัดแบบยังไม่คำนวณเลยแต่น่าจะ
น่าจะเยอะอยู่
ยี่สิบสามสิบล้านขึ้นไป
อ่าฮะฮะงานนี้เราเราเราวางการเสกไว้เมื่อไหร่อะฮะ
หมายถึงพุทธาภิเษกเหรอ
พุทธาภิเษก
พระพุทธาภิเษกที่น่าจะก่อนก่อนเดือนก่อนเดือนมีนาประมาณปีหกเจ็ดไม่ไม่ไม่ปลายมกราก็น่าจะเป็น เดือนกุมภา
อืมฮะฮะ
เดือนกุมภา
คือปกติการเปิดจองเนี่ยนะอ่าทั่วๆไปเขาเปิดจองมาเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าจะเสกเมื่อไหร่
อืม
นะระยะนานขนาดไหนแต่พอเขาจองเขาเขาก็รู้ว่าเขาอาจจะได้รับพระเร็วแต่ว่าพอรู้กำหนดอย่างของเราเนี่ยโอ้โหตั้งปีหน้าโหไกลไอ้อย่างนี้เขาจะ เขาจะตัดสินใจในการจองยังไงอะพระอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นมาจองกันนะ <laughs> ก็เห็นมาจองกัน
นะฮะ
เพราะว่าก็ถ้าคือคุณก็เก็บใบจองไว้บางทีเก็บใบจองบางทีมันหายก็ถ่ายถ่ายแต่โทรศัพท์ไว้
อ่าฮะ
ก็ได้บางทีใบจองอาจจะเปื่อย
อ๋อ อ๋อฮะ
เพราะว่ามันใช้เวลานานเราเปิดจองทั้งหมดห้าเดือน
อืม
ก็คือยี่สิบห้ามีนาคมเปิดจองวันแรก
ครับ
น่าจะปิดประมาณปลายเดือนสิงหาคม
ครับอืมแล้วก็ไปเสกปีหน้า
แล้วไปเสร็จปีหน้า
เสกปีหก
ปีหกเจ็ด
หกเจ็ด
พุทธาภิเษก
นะฮะ อืมก็มีถ้าถ้าคิดคิดทั่วไปก็คงไม่นานเกินไปเพราะบางรุ่นเขาก็ปีกว่าเหมือนกัน
ไม่นาน ใช่ก็เพราะ
นะแต่ไอ้นั่นเขาไม่ได้กำหนดคนก็เลยเลยคิดว่าโอ้มันไม่นานแต่อย่างของวัดเรากำหนดเลย
อืม อืม กำหนด
โอ้กำหนดเลยเพื่อจะให้เขารู้ว่าจะได้รับพระเมื่อไหร่
ใช่ได้รับพระเมื่อไหร่เพราะว่าถ้าไปรับในช่วงงานประจำปีมันจะยุ่งเพราะนั้นเราต้อง
อืม อืม ครับ
พุทธาภิเษกก่อน
อืม
แล้วก็จากพุทธาภิเษกอาตมาอาทิตย์หนึ่งให้รับพระเลย
อืม
ก่อนที่ถึงงานประจำปี
อืมพระอาจารย์จะบอกถึงความสบายใจในการจองพระข้ามปีอย่างนี้กับกับญาติโยมยังไงอะฮะ จะบอกให้เขาสบายใจว่าวัดสร้างเอง
ก็คือ วัดสร้างวัดสร้างเองทุกขั้นตอน
อือฮึ
แล้วก็ไม่มีนายหน้าอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ยังไม่ถ้ามีคนไปแอบอ้างติดต่อทางวัดทันที
อืม
ไม่มีใครแอบอ้างได้เพราะวัดเป็นคนจัดสร้างเองทั้งหมด
ครับแล้วความความเคลื่อนไหวในแต่ละช่วงแต่ละตอนเราจะเราจะ
เราเราก็จะมาจะมีอัปเดตอยู่ในเพจวัด
อัปเดต
Facebook วัด
อ๋อฮะฮะจะบอกกล่าวว่าไปถึงขั้นตอนไหนแล้วอะไรแล้วจะมีตัวอย่างวัตถุมงคลออกมาให้ได้ติดตามรับชมกันเรื่อยๆ
อ่า อ่าให้ติดตามกัน
นะ
เพราะว่าเวลา เวลาใบจองเราใช้บัตรประชาชนในการจองถึงแม้บัตรถึงแม้ใบจองหายคุณบัตรประชาชนมา
อ๋อ อ๋อก็
เช็คได้
อ๋อก็สามารถจะเช็คได้
เช็คได้
ฉะนั้นนะใครจะจองด้วยความสบายใจมาจองได้เลย
จองได้เลย
ไม่มีปัญหาในการ
ไม่มีปัญหา
วัดรับผิดชอบเองทั้งหมด
รับผิดชอบเองทั้งหมด
ครับนะเพราะอันนี้วัดสร้างเอง
วัดสร้างเอง
ครับนะ
ถ้าเป็นใครแอบอ้างติดต่อทางวัดทันที
ครับนะ
ไม่เป็นใครแอบอ้างไม่ได้
ครับฮะ
อย่าไปหลงเชื่อคนที่แอบอ้างนะ
นั้นก็ ครับนะ
เพราะว่าวัดดำเนินการเองทั้งหมดจะอ้างว่าเป็นลูกศิษย์วัดอะไรก็แต่โทรเข้าทางวัดทันทีว่ามีให้ใครไป เปิดรับจองข้างนอกไหมเพราะไม่มี
ครับ
ตามศูนย์พระก็ไม่มี
ครับ
จองจองที่วัดเท่านั้นกับจองใน Facebook วัด
ครับ
หรือเว็บวัด
ครับ
เนี่ย
อืม
ได้สามช่องทาง
ฮะฮะนะพระอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงญาติโยมไหมฮะนะในวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปฮะ
คือที่จัดสร้างนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อยากให้ ญาติโยมเนี่ย ได้เหรียญหลวงปู่ไปเนี่ย ไปคล้องคอไปปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่า เหรียญรุ่นเก่าๆบางทีราคามันสูงมาก
ครับ
ออกรุ่นนี้มาเพื่อที่ให้ญาติโยมที่อยากต้องการไปใช้จริงๆต้องการไปบูชาจริงๆได้ไปไว้
ครับ
ไว้ครอบครอง
ครับ
และได้ร่วมทำบุญสร้างโรงเรียนประเทศธรรมกับทางวัดกำแพงด้วย
ครับนะ